สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Fix Ink Studio นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิววิธีขั้นตอนการทำ DFT สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Fix Ink Studio นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิววิธีขั้นตอนการทำ DFT อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะครับก็คือเครื่องปริ้นนะครับ DFT 1 ตัวนะครับ แล้วก็ฟิล์มตัวนี้ผมจะตัดมาเป็นนะครับหน้า A3 กว้าง 30 เซนนะครับ แล้วก็ยาว 42 ตัดมาจากม้วน แล้วก็จะมีนี่นะครับผงกาวแล้วก็นี่นะครับเครื่องรีด เดี๋ยวไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือการเตรียมฟิล์มของเรานะครับ เราจะไม่ใส่ไปทั้งฟิล์มเลยนะครับ เพราะว่ามันจะลื่นนะครับ ตัวช่วยของเราก็คือกระดาษ A4 1 แผ่นนะครับ เราก็นำฟิล์มมาวางนะครับ แล้วก็ติดกับกระดาษ A4 วิธีการติดนะครับ อย่าติดชิดกระดาษ A4 ไปหรือว่าทับกระดาษ A4 มาเยอะนะครับ เอาแค่นิดเดียวพอ ครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ เราก็จะได้ชิ้นงานมาประมาณนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเตรียมชิ้นงานของเรานะครับ ในโปรแกรม Acrylic ไปกันครับ ขั้นตอนการใส่ฟิล์มนะครับ ที่เราจะปริ้นนะครับ จะมีทั้ง ด้านที่มันด้านนะครับ แล้วก็ด้านที่มันเงานะครับ ให้เราหันด้านเงานะครับ ไว้ด้านหลังนะครับ แล้วก็ใช้ด้านที่จะพิมพ์นะครับ มันจะออกด้านๆหน่อยนะครับ ใส่ไป ชิ้นงานที่ปริ้นมาเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะเอาชิ้นงานตัวนี้นะครับ ไปโรยกาวนะครับ วางเลยครับ เราก็แกะกระดาษ A4 ออกก่อนนะครับ แล้วก็ระวังชิ้นงานด้วย อันนี้จะคือผงกาวนะครับผม แล้ว เราสามารถหากล่องพวกนี้ได้ตามร้าน 20 บาทนะครับ เขาไม่ได้โฆษณานะครับ ผมบอกไว้เฉย แล้วเราก็ เคาะเอานิ้วบีบกาวเล็กน้อยนะครับ ตรงที่ขอบๆนะครับ อันนี้เราก็โรยกาวเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะเอาชิ้นงานมาวางไว้ นะครับ มาวางอังไว้ก่อน อังไว้ที่เครื่องรีดนะครับ การเก็บขอบขาวนะครับ อีกหนึ่งวิธีก็คือผมจะใช้นะครับไดร์เป่าผมนะครับ เราไม่ต้องกดความร้อนนะครับ เราแค่เอาลมเฉยๆ เป็นการเก็บพวกขอบนะครับ ขอบขาวเพื่อไม่ให้มันปิ้นนะครับ เราก็เป่าที่ขอบขอบ ตัวไดร์เป่าผมจะช่วยการเก็บขอบขาวนะครับ เพื่อไม่ให้เวลารีดเนี่ยมันปิ้นออกนะครับ แล้วก็มีคราบกาว พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาเครื่องรีดนะครับ มาอังตัวงาน DFT เราไว้ นะครับ นะพอเรามาอังไว้นะครับตัวนี้ผมจะตั้งความร้อนไว้ที่160นะครับหรือ165วินาทีนะครับผมจะตั้งไว้ที่500วินาทีนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กด ลูกศรลงนะครับพอเราอังเสร็จนะครับงาน DFT ของเราก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับจะเหมือนเคลือบๆนะครับตรงนี้ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสามารถเก็บได้ไว้หลายเดือนนะครับ นะยังไม่ต้องรีดเลยก็ได้นะครับสามารถเก็บไว้ได้เลยแต่ตัวนี้ผมจะมาลองรีดนะครับลงบนเสื้อเป็นผ้าคัตตอนนะครับตัวนี้สีดำ ความร้อนจะอยู่140นะครับอุณหภูมิ แล้วก็วินาทีจะอยู่9วินะครับ นี่นะครับ9วิความร้อน140นะครับ อันนี้เราก็รีดเสร็จเรียบร้อยนะครับ พอรีดเสร็จแล้วเนี่ยเราทิ้งไว้ก่อนให้มัน ให้งาน DFT นะครับมันเย็น นะครับ เพื่อที่เวลาเราลอกเนี่ยเราจะได้ลอกง่ายๆนะครับ นะครับเราก็ได้เสื้อนะครับ DFT